คุณเจ๋ง
คุณเจ๋งมาแล้วครับคุณเจ๋ง
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับผม
เหยียบสายโทรศัพท์เลยหลุดไปเมื่อกี้
มือไปโดนไอ้ไม้ครับ
<laughs> คุณเจ๋งอ่าเดี๋ยวนะที่ดินที่คุณว่าเนี่ยเป็นของส่วนรวมก็คือว่าโฉนดเป็นชื่อใครโฉนด
ชื่อพ่อครับตอนที่เอาเข้าเนี่ยพ่อยังอยู่
แล้วตอนนี้พ่อเสียชีวิตไป
ครับผม
แสดงว่ามีพี่น้องกันกี่คนอ่ะ
เออมีเจ็ดครับแต่อีกสองคนเขาเขาเออไม่ได้มายุ่งกับแปลงใหญ่นี้ครับ ก็ไอ้แปลงใหญ่นี้ก็จะมีส่วนแบ่งอยู่อยู่ห้าคนครับผม
อ่าโอเค อ่ะ รู้รู้สิทธิ์กันของของของใครของรู้สิทธิ์กันแล้วใช่ไหม
ครับรู้ว่าของใครอยู่ตรงไหนอยู่
อ่าทีนี้ที่ยังติดจำนองอยู่แล้วคนอ่าคนที่ หนึ่งใน ห้า เอาไปจำนอง
ครับผม
โดยที่พ่อยินยอมให้เอาไปจำนองก่อนใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็ปรากฏไปจำนองแล้วไม่ได้ไถ่ถอนออกมาติดจำนองอยู่
ครับ ครับผม
ติดจำนองธนาคารอะไรครับ
ของกรุงไทยครับ
ติดธนาคารกรุงไทยทีนี้คุณจะถามว่าอย่างไร
ถามว่ามัน มันจะมีวิธีการไหนที่จะเอาออกมาได้ไหมครับ
วิธีการก็คือว่าสี่คนที่เหลือเนี่ยรวมเงินกันน่ะแล้วก็ไปไถ่ออกมา
อืม
อ๋อ
อืมแล้วก็มาตัดมาตกลงกับนะ
ในนั้นมัน คนเดียวสามแสนเนี่ยมันก็จะเสียเปรียบกันเนี่ยมันก็เลยลังเลไว้ถ้าทำอย่างนั้น ก็ไม่มีวิธีการอื่นแล้วใช่ไหมครับนอกจากอย่างนี้แล้ว
คุณจะเอาวิธีไหนล่ะคุณก็ต้องเอาเจ้าของที่เหลือแหละมีเงินก็ไปไถ่ออกมาก่อนไถ่แล้วก่อนแล้วก็มาแบ่งกันใครจ่ายมากได้มากจ่ายน้อยได้น้อยตกลงกันนะครับ
อ๋อครับ
ใครจ่ายมากได้มากจ่ายน้อยได้น้อยใครไม่จ่ายคือไม่ได้เลยคนไม่จ่ายก็คือคนที่จำนองนั่นแหละ
ครับ
เออตกลงกันและการตกลงกันนะทำเป็นหนังสือสัญญาด้วยนะพี่น้องกันก็จริงทำสัญญานะมันจะได้ไม่มีปัญหาอย่าลืมนะเขามีพี่เขยน้องสะใภ้กันอยู่อีกนะ
ครับ
ทำสัญญากันให้ชัดเจนว่าโอเค เราจะไปไถ่ถอนที่ดินออกมานะครับไถ่ถอนแล้วเนี่ยผู้ที่เอาไปจำนองสิทธิ์ของผู้จำนองเนี่ยเขาก็มีในฐานะ ที่จะได้รับมรดกจากพ่อด้วยคนหนึ่งเขาสละสิทธิ์ตรงนี้ให้กับพี่น้องสี่คนที่เหลือ ไปแบ่งกัน ทำสัญญากันให้เรียบร้อยเลยจะได้ไม่มีปัญหาตามมา
ครับ ครับ
หรืออย่างนี้ครับง่ายๆเลยไปไถ่ถอนไปไถ่ถอนไปไถ่ถอนที่สำนักงานที่ดินที่ดินนี้ที่ดินที่ดินอำเภออยู่แล้วพอไถ่ถอนเสร็จปั๊บเนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่เลยครับไถ่ถอนปั๊บนี่
ค่ะ
ใส่ชื่อสี่คนที่เหลือเข้าไปในโฉนดเลย
อืม
ครับ
อืมจะได้ไม่ต้องหลุดไปทางไหนอีกก็แปลว่าทุกคนก็มีชื่ออยู่ในเท่าเท่ากันกันไปเสียก่อน
ค่ะ
คือคือไอ้คนที่เอาไปจำนองเขาก็มีที่อยู่ในนั้นเหมือนกันนะครับ
เข้าใจไงเข้าใจไงแต่ว่าแต่ว่าเขาไม่ไถ่ไงเราไปไถ่ออกมาไงเขายอมเขายอมไหมล่ะ ตกลงกันคุยกันพี่น้องคุยกันนะครับก็คนที่เหลือก็เอาเงินไปไถ่มาเองแล้วก็ตัดส่วนของคนที่เขาจะได้สิทธิ์ไป
ครับ
เออตกลงกันนะทำไมงั้นก็แล้วก็ข้อตกลงใดๆก็ตามขอให้ทำเป็นบันทึกเขียนกันตกลงกันมีสัญญาเขียนให้ชัดเจนระบุกันไปของใครได้เท่าไหร่ใครเสียเท่าไหร่ใครได้เท่าไหร่นะครับสวัสดีครับคุณเจ๋งครับ
สวัสดีค่ะ